เจ้าผู้เป็นเด็กน้อยให้หมั่นเรียนเขียนอ่าน อย่าสิมัวขี้คร้าน ความฮู้ให้หมั่นหา ไปเมื่อหน้าบุญมีได้เป็นนายใช้เพิ่น บุญบ่ให้ความรู้บ่ได้ เพิ่นสิใช้ตั้งแต่เฮาได้ลูกหลานเอ้ย เอา สวัสดีอีกเทื่อหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่หล้าสิมาเว้าถึงเรื่องวันภูบาลเนาะพี่น้องเนาะ วันภูบาลก็คือวันที่ควรทำกิจกรรมต่างๆ ที่เหมาะสมตามเพิ่นบอกไว้เนาะพี่น้องเนาะ ตามที่เพิ่นบอกไว้ในหนังสือมูลมั่งอีสาน โครงการสืบฮอยตาว่าฮอยปู่ไว้สู่ลูกหลาน ให้ลูกหลานได้เอาไปปฏิบัติ เอาไปรู้ไว้พี่น้อง รู้ไว้เพื่อเป็นแนวทางแก้บางอันบางอย่างเนาะพี่น้องเนาะ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามนี่ เฮารู้แล้วเฮาก็มีวิธีต่างๆ พี่น้อง วิชาใดไหนเล่าจะเท่าวิธี เพิ่นว่า ถ้าเฮารู้วิธีแล้วสามารถแก้ได้เบิดซุอย่างพี่น้อง ถึงแม้เฮาบ่มีวิชา แต่เฮามีวิธีนะพี่น้อง วิธีควบคู่กับวิชาได้นะครับ เอา เฮามาฟังกันครับ สิทธิกาลิยะหมอเฒ่าอีสานท่านว่า แผ่นดินเฮานอกจากสิมีแม่ธรณีเฝ้าแล้ว ยังมีท่านอื่นเปลี่ยนเวรยามกันมาเฝ้าอยู่ตลอด ในฐานะเฮาอาศัยอยู่บนดิน กระทำพิธีมงคลต่างๆ ก็ต้องทำบนดินเนาะพี่น้องเนาะ ดังนั้นเพื่อความสำเร็จรื่นเริงลุล่วงเป็นมงคลนั้น จึงมาทำความรู้จักกับวันผู้ที่มาเฝ้าแผ่นดินแต่ละวัน ควรทำงานมงคลดังนี้พี่น้อง ควรทำงานดังนี้ หนึ่ง ถ้าขึ้น 1 ค่ำตรงกับวันอาทิตย์เดือนใดก็ตามพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าเสือเฝ้าแผ่นดินพี่น้อง เสือเฝ้าแผ่นดิน ห้ามทำอะไรเกี่ยวกับแผ่นดินหรือซื้อขายแผ่นดินพี่น้อง มันมักจะมีปัญหาพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็จำไว้เด้อพี่น้องเด้อ ขึ้น 1 ค่ำตรงกับวันอาทิตย์เดือนใดก็ตามพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าวันภูบาลนี่แหละพี่น้อง มันบ่ดี ตัวนี้คือให้เปลี่ยนไปมื้อใหม่พี่น้อง เอา ข้อ 2 ถ้าวันใดขึ้น 1 ค่ำตรงกับวันจันทร์เดือนใดก็ตามพี่น้อง เพิ่นว่าผู้ยิ่งเฝ้าแผ่นดินพี่น้อง เป็นวันมหามงคล เป็นวันผู้ซอยในชีวิตการงานเฮาพี่น้อง รีบทำเถิดพี่น้อง สามารถทำงานมงคลได้ดีเยี่ยม เปิดกิจการร้านค้าอิหยังก็ดีเด้อพี่น้องเด้อ มื้อขึ้น 1 ค่ำตรงกับวันจันทร์เดือนใดก็ตามพี่น้อง มันตรงกับวันจันทร์เดือนใดก็ตามพี่น้อง เป็นมงคลนักแลเพิ่นว่า เอาข้อ 3 ถ้าขึ้น 1 ค่ำตรงกับวันอังคารเดือนใดก็ตามพี่น้อง เพิ่นว่างัวเฝ้าแผ่นดินพี่น้อง งัวเฝ้าแผ่นดิน ทำอะไรก็ตามเกี่ยวกับการแข่งขันหรือการชิงชัยนี่พี่น้อง โอ้ย เฮาแหกมื้อนี้สามารถได้ที่ 1 แน่นอนพี่น้อง เฮาออกหน้าหมู่แน่นอน เก่งมากพี่น้องวันนี้ เอา 4 ถ้าขึ้น 1 ค่ำวันพุธตรงเดือนใดก็ตามพี่น้อง วันพุธขึ้น 1 ค่ำตรงเดือนใดก็ตาม เพิ่นว่านาคเฝ้าแผ่นดิน จะทำงานมงคลใดๆ ก็ตาม ท่านว่าอยู่เย็นเป็นสุขพี่น้อง ดีพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ ทำงานเกี่ยวกับงานมงคลอยู่เย็นเป็นสุขพี่น้องเอ้ย เอา 5 ขึ้น 1 ค่ำตรงกับวันพฤหัสเดือนใดก็ตามพี่น้อง เพิ่นว่าพญาครุฑเฝ้าแผ่นดิน ทำกิจการอิหยังก็ตาม ท่านว่าชนะศัตรูหมู่มารพี่น้อง บ่มีผู้ใดมาก้ำก่าย บ่มีผู้ใดมากล้าตั๋วกล้าหลอกเฮา เพิ่นว่า เอา มื้อที่ 6 บัดนี้ มื้อที่ 6 ก็คือขึ้น ข้อที่ 6 ขึ้น 1 ค่ำเดือนใดก็ตามพี่น้อง ตรงกับวันศุกร์ เพิ่นเว้าว่าช้างเฝ้าแผ่นดินพี่น้อง ช้างเฝ้าแผ่นดิน สิทำกิจการใดๆ ก็ตามครับ มื้อนี้มันมักสิมีปัญหาพี่น้อง มักมีคนย้านเฮาลื่น มักมีคนที่มาจอบทำลายเฮา เพื่อบ่ให้ขัดขวางเฮา เพื่อขัดขวางเฮาบ่ให้สำเร็จพี่น้อง บ่ควรทำงานมงคลในวันศุกร์ตรงกับวันขึ้น 1 ค่ำเด้อพี่น้องเด้อ เอาข้อ 7 ข้อสุดท้าย เพราะว่ามันมีวันทั้งเจ็ดเนาะ ถ้าขึ้น 1 ค่ำตรงกับวันเสาร์เดือนใดก็ตามพี่น้อง เพิ่นว่ามารเฝ้าแผ่นดิน พญามารเฝ้าแผ่นดิน จะทำกิจการใดๆ ท่านว่าจะเกิดความเสียหาย พี่น้อง เกิดความเสียหายล่มจม เพิ่นบ่ให้แหกวันเสาร์ที่ตรงกับขึ้น 1 ค่ำเด้อพี่น้องเด้อ เอา ต่อไป เพิ่นเว้าว่าวันล่มหลวง บัดนี้พี่น้อง วันล่มหลวงคือวันที่บ่ดี เป็นวันจม บ่ควรทำงานมงคลทุกอย่าง หมอเฒ่าอีสานท่านได้บอกไว้ ท่านได้บอกล่มหลวงไว้ดังนี้พี่น้อง เดือนยี่ ขึ้นหรือแรมก็ตาม ตรงกับมื้อ 2 ค่ำนี่มันเป็นวันล่มหลวงพี่น้อง เดือน 5 ขึ้น 2 ค่ำ ขึ้นหรือแรม 2 ค่ำเดือนใดก็ตามพี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าวันล่มหลวง เดือน 4 กับเดือน 7 นี่ ขึ้น 4 ค่ำ แฮม 4 ค่ำ เพิ่นเอิ้นว่าวันล่มหลวงพี่น้อง เดือน 6 กับเดือน 9 เพิ่นเอิ้น ขึ้น 6 ค่ำหรือแฮม 6 ค่ำ เพิ่นเอิ้นว่าวันล่มหลวงพี่น้อง เดือน 8 กับเดือน 11 นี่ ขึ้น 8 ค่ำหรือแรม 8 ค่ำ เพิ่นเอิ้นว่าวันล่มหลวงพี่น้อง เดือน 10 และเดือน 2 นี่พี่น้อง เพิ่นยึดเอาเป็นมื้อขึ้น 10 ค่ำหรือแฮม 10 ค่ำเป็นวันล่มหลวงพี่น้อง เดือน 12 และเดือน 3 นี่เพิ่นยึดเป็นมื้อขึ้น 2 ค่ำแฮม 2 ค่ำ เพิ่นเอิ้นว่าวันล่มหลวงพี่น้อง อันนี้คือวันล่มหลวงเนาะพี่น้องเนาะ รู้ไว้ เว้าปันกันฟังพี่น้องเอ้ย มรดกอีสานที่เพิ่นสืบทอดกันมา พ่อใหญ่หล้าก็เห็นมันดี ก็เลยเอามาเว้าปันพ่อแม่พี่น้องฟัง เพื่อแนวทางการปฏิบัติของเฮาเนาะ มีทุกอย่างทุกเรื่องพี่น้องเอ้ย ผมก็สิพยายามหาเวลามาเว้าสู่พี่น้องฟังเรื่อยๆ เอา ต่อไปเพิ่นเอิ้นว่าวันตาผีกิน บาดนี้พี่น้อง วันตาผีกินคือวันหยัง ฟังพี่น้อง สิทธิกาลิยะ การจะทำอาชีพต่างๆ ตลอดจนการเลี้ยงผีหรือรับคนไว้ในบ้านเป็นต้น หมอเฒ่าอีสานท่านว่า อย่าให้ตรงกับวันตาผีกิน คือตรงกับวันโชคของปากผี เพิ่นว่า อย่างที่เรียกกันเล่นๆ ว่า คราวนี้ถึงตาของเอ็งแล้ว อย่าให้หลุดมือนะ เพิ่นว่า คือให้พรผู้อื่นนะพี่น้อง วันนี้คือผู้อื่น อะไรทำนองนั้น หรือถ้าจะเปรียบก็เหมือนการเล่นบักเสือกินหมูพี่น้อง ถ้าเฮาทำอะไรไปถูกวันตาผีกินนี่ ก็เท่ากับจะเอาหมูเข้าปากเสือพี่น้อง เสือก็กินหมูเท่านั้นเอง ดังนั้นเพื่อมิให้ทำอะไรไปถูกวันผีเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งจะส่งผลให้เกิดความเสียหาย หมอเฒ่าอีสานท่านจึงบอกวันตาผีกินให้ลูกหลานได้รู้จัก และงดเว้นประกอบพิธีต่างๆ ในวันดังกล่าวดังนี้พี่น้อง ฟังเด้อพี่น้องเด้อ วันค้างขึ้น พี่น้อง ค้างขึ้น ข้อ 1 ขึ้น 1 ค่ำ 4 ค่ำ 7 ค่ำ 9 ค่ำ 15 ค่ำ เพิ่นเอิ้นว่าตกวันผี ตกวันผีกินผี เพิ่นเอิ้นว่าผีกินผี ห้ามเลี้ยงผีทุกประเภท เพิ่นว่าห้ามมันเลี้ยงศาลเจ้า ห้ามเลี้ยงอีหยังต่างๆ พี่น้อง ห้ามเลี้ยงผีไฮ่ผีนา ผีตาผียาย เพิ่นก็ห้ามพี่น้อง มื้อนี้หั้น ข้อ 2 ขึ้น 2 ค่ำและ 8 ค่ำ ตกผีกินคน บาดนี้พี่น้อง 8 ค่ำกับ 2 ค่ำ ขึ้น 2 ค่ำ 8 ค่ำนี่พี่น้อง เพิ่นเอิ้นว่าวันผีกินคน ท่านห้ามถอนธาตุ หรือ รับคนไว้ในบ้านพี่น้อง อันนี้เพิ่นห้าม เป็นข้อห้ามพี่น้อง คือห้ามคนแปลกหน้ามาขอพักเซา เฮาบ่รับพี่น้อง ข้อ 3 ขึ้น 3 ค่ำ ผีกินช้างม้าเป็ดไก่ เพิ่นว่า ห้ามซื้อขายหรือเลี้ยงช้างม้าเป็ดไก่ในวันนี้ เพิ่นว่า มันบ่ประสบความสำเร็จ เพิ่นว่า ข้อ 4 ขึ้น 5 ค่ำ 13 ค่ำ ตกวันผีกินงัวกินควายพี่น้อง เพิ่นห้ามซื้อขายงัวควายหรือเริ่มเอามาเลี้ยงในวันนี้พี่น้อง ข้อ 5 6 ค่ำ ขึ้น 6 ค่ำ 14 ค่ำ เพิ่นตกวันผีกินม้า ผีกินช้างกินม้า ห้ามซื้อขายหรือเริ่มเลี้ยงช้างม้าพี่น้อง ขึ้น 10 ค่ำ 12 ค่ำ ตกผีกินหมูกินหมาบาดนี้ ท่านห้ามซื้อขายหรือเลี้ยงหมูเลี้ยงหมา มันสิพาให้เสียเงิน เพิ่นว่า คันผู้ใดเอาหมามาเลี้ยงในวันขึ้น 10 ค่ำหรือ 12 ค่ำนี่พี่น้อง หมาสิเป็นปัญหาให้เฮาได้เสียเงินเสียคำเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า อันนี้เว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เว้าให้เชื่อเด้อ ให้ฟังหูไว้หูแล้วไปปฏิบัติเอา ซอมเบิ่งเอาพี่น้อง ขึ้น 11 ค่ำ ตกผีกินเป็ดกินไก่ ท่านห้ามซื้อขายหรือเริ่มเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้อง ข้างแรมบัดนี้พี่น้อง ข้างแรมจะเป็นเดือนใดก็ตาม ข้อ 1 แรม 1 ค่ำ 4 ค่ำ 12 ค่ำ เพิ่นเอิ้นตกว่าผีกินผีพี่น้อง ผีกินผี ห้ามเลี้ยงภูตผีปีศาจ 2 แรม 2 ค่ำ 10 ค่ำ ผีกินคน บัดนี้พี่น้อง ผีกินคน หรือห้ามรับคนไว้ในบ้านพี่น้อง ก็แบบเดียวกันนะเนาะพี่น้องเนาะ แต่มันคนละมื้อพี่น้องเอ้ย ข้อ 3 แรม 3 ค่ำ 9 ค่ำ 15 ค่ำนี่ผีกินช้างม้าพี่น้อง ข้อ 4 ขึ้นแรม 5 ค่ำ 11 ค่ำ ตกผีกินเป็ดกินไก่พี่น้อง ห้ามเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พี่น้อง มื้อแรม แรม 6 ค่ำ 8 ค่ำ 14 ค่ำ ตกผีกินงัวกินควายพี่น้อง ท่านห้ามซื้อขายงัวควายพี่น้อง ข้อ 6 แรม 7 ค่ำ 13 ค่ำ ตกผีกินหมูกินหมาพี่น้อง ท่านว่าห้ามทำการค้าเกี่ยวกับหมูกับหมา หรือเอามาเลี้ยงในวันนี้พี่น้อง อ้าว อันนี้คือผ่านไปเนาะพี่น้องเนาะ เอา ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้อง มื้อนี้กินเวลาพี่น้องไปหลายแล้ว ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนอยู่ดีมีแฮงเด้อ ท่านเข้าชมขอให้มีชัย ท่านกดไลค์ขอให้โชคดี กดติดตามขอให้มั่งมีเป็นเศรษฐีตลอดกาล กดแชร์ขอให้สวยโก้เป็นร่มโพธิ์แก่ลูกหลาน กดครบจบรายการ ขอให้พวกท่านอุดมสมบูรณ์